สะเทือนใจ ชาอึนอูร่ำไห้เพื่อนๆโทษตัวเองที่ช่วยมุนบินไม่ได้ มีรายงานว่าชาอึนอูและเพื่อนๆร่วมวง ASTRO ไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ รวมทั้งยังตำหนิตัวเองว่าพวกเขาไม่เข้าใจและช่วยให้มุนบินเอาชนะความกดดันได้ ในปัจจุบัน นอกจากครอบครัวของมุนบินแล้วสมาชิก ASTRO ก็ยังเสียใจมากที่สุดกับการจากไปของมุนบินและสมาชิกทั้ง 5 คน รวมถึงอดีตสมาชิกร็อกกี้อยู่เคียงข้างมุนบินที่งานศพในช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขา และจากการเปิดเผยเจ้าหน้าที่ต้นสังกัดกล่าวว่าสมาชิกทั้ง 5 คน ชาอึนอู เอ็มเจ จินจิน ชันฮา และร็อกกี้ ต่างก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกกำลังตำหนิตัวเองที่ไม่เข้าใจและช่วยให้มุนบินเอาชนะความกดดันในชีวิตได้ สิ่งนี้เพิ่มความหนักหน่วงให้กับหัวใจของพวกเขามากยิ่งขึ้น